รดน้ำตอนเช้าครับ ตัวนี้เป็นอนูต้านะครับ เอาช่ำๆ ช่ำๆแฉะๆไปเลยนะครับ เปียกๆไปเลย ตัวนี้เป็นไชมัสคัตนะครับ ไชมัสคัต โอ้ย เจอร่องรอย สัตว์ ศัตรูพืชนะครับ โอ้โห มากิน เพิ่งเห็นนะครับนี่เพิ่งเห็นครั้งแรก โอ้ย ต้องอันนี้แหละครับ โอ้โห เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวลดไปก่อน โอ้ มันกินใบอ่อนนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะครับ ไม่เห็น เมื่อวาน ไม่แน่ใจว่ามีไหมนะครับ อาจจะเมื่อคืนนะครับ ใบก็ไม่ได้อ่อนมากแต่ว่ามันกินนะครับ ลองให้น้ำฉ่ำๆดู โอ้ เจอแล้วครับ เจอ งานเข้าครั้งแรกแล้ว ให้ช่ำๆแฉะๆเลยนะครับ เปียกๆได้เลย ลองดู เจอ ร่องรอยของแมลงแล้วครับ น่าจะแมลงคิดว่านะครับ รดมะนาวไปด้วยเลย สัญญาณไม่ดีเลยครับแบบนี้ อาจต้องเฝ้าระวัง นะครับ ใบก็ไม่ใช่ใบอ่อนๆนะครับ แต่ว่า มันก็กินยังมีส่วนของ มีเหลืองๆแบบนี้อาจจะ ต้องการแสงเพิ่มหรือเปล่านะครับนี่ ดูไม่แข็งแรง อาจจะต้องใส่ปุ๋ยนะครับ เพราะว่า เอามาประมาณ2 สัปดาห์ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ คิดว่าพอถึง2 เดือนถึงจะ ใส่ แต่ดูไม่แข็งแรงเลยครับนี่ คืออยู่ในร่มแบบนี้นะครับเกือบทั้งวัน อาจจะอยากได้แสงเยอะกว่านี้นะครับ น้องอาจจะอยากได้แสงเยอะกว่านี้ โอ้ย แก้ยังไงเนาะคราวนี้ มีแมลงซะแล้ว เห็นครั้งแรกนะครับตั้งแต่เอามา 2-3 สัปดาห์ เดี๋ยวต้องหาวิธีแล้วครับ ดูว่ามันจะขยายเพิ่มมาไหมครับ ไอ้นี่ยิ่ง สวิตช์ไฟยิ่งดูไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับ โอ้ ดูลำต้นนะครับ ก็จะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับ ของไชมัสกัตนะครับ ไม่รู้จะแก้ยังไงนะครับ นี่ยังไม่ได้เปิดสูตร ยังไม่ได้อ่านอะไรเลย มีแมลงเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกที จะแก้ได้ไม่ได้นะครับ โอ้ น้ำลงไปแล้วนะครับ คือไม่ได้ให้น้ำมา3 วันนะครับ ก็ให้ฉ่ำๆไปเลย มันดินจะ ยุบลงไปอีกนะครับ อาจจะต้องเติมดินแล้ว น้ำเยอะไปหรือเปล่า <laughs> แต่ว่าข้างล่างระบายดีนะครับ ดินปลูกเรา เป็นใบเหลืองๆขาดน้ำหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ ตัวนี้คือเดาๆเฉยๆ เอา ก็จะให้ประมาณนี้ครับ ดูว่าอาการจะเป็นยังไงครับ หลังน้ำเยอะๆแบบนี้ รดน้ำ3 วัน จะสดชื่นขึ้นมาไหม เป็น ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าครับ มันเป็นมีเหลืองๆขึ้น นะครับ บริเวณแบบนี้ อาจจะอยากได้ปุ๋ยแล้วนะครับ ยิ่งสวิตช์ไฟนี่ สีไม่ค่อยดีเลยนะครับ แต่ว่าคิดเอาเองนะครับสีไม่เข้ม ถ้าเป็น S48 นะครับเขาจะ มันๆกว่านี้หน่อย จะประมาณนี้นะครับ อาจจะให้โดนแดดมากกว่าเดิมอาจจะขยับออกมาอีกหน่อยนะครับโดนแดดแดดจะอยู่ฝั่งนี้ อาจจะให้โดนเยอะกว่านี้หน่อยนะครับ เพื่อสีจะดีขึ้นแล้วก็ จะไม่มีแมลงนะครับ อ่ะ เช้านี้ กับ3ต้นด้านหลังนะครับ กับสวิตช์ไฟที่ย้ายไปย้ายมานะครับ ใบก็ยังห่ออยู่ดี อาจจะขยับให้โดนแดดเยอะกว่านี้หน่อยนึงนะครับ เช้านี้เจอปัญหาแรกแล้วครับ แมลงนะครับกัดกินใบ โอเคเดี๋ยวจะหาวิธีแก้กันไปนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม ให้ด้วยนะครับอย่าลืม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับ เช้านี้ เจอกันเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ